Good morning โอไฮโอโกไซมาสวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์นะครับ เวลาเก้านาฬิกานะครับเก้าโมงเช้านะครับ วันนี้ฝน ตกแต่เช้าเลยนะครับ บรรยากาศที่ทอแสงการ์เด้นของร้าน IMJAI Thaifood นะครับพามาชมบรรยากาศใน เช้าที่ฝนตกนะครับ ของเช้าวันเสาร์นะครับเก้านาฬิกานะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็มีเมฆนะครับ มีฝน ตกลงมานะครับ แต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ ก็พอดีครับ ต้นไม้ก็จะได้ชุ่มฉ่ำเลยนะครับ ต้นไม้ดอกไม้ผักได้รับฝนก็ สวยงามนะครับ เช้าวันเสาร์นะครับ ที่ทอแสงการ์เด้นของร้าน IMJAI Thaifood นะครับ เช้าวันเสาร์เสาร์นี้ก็ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับ บรรยากาศเช้านี้ครับลมเย็นสบายนะครับฝนปรอยปรอย ฝนตกแต่ก็ไม่ได้แรงมากนะครับ จะตกได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะครับ พามาชมบรรยากาศของเช้าวันเสาร์ที่ทอแสงการ์เด้นของร้าน IMJAI Thaifood นะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับเช้านี้ เมื่อวานนี้เราก็ได้เก็บผักบุ้งไปแล้วเมื่อเช้านี้เราก็ได้เก็บล็อตใหม่ไปอีกนะครับ ตอนนี้เราก็จะพักผักบุ้งไว้นะครับ เตรียมลงผักบุ้งในล็อตใหม่นะครับ เพราะผักบุ้งนี้ก็เก็บมาเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เต็มที่น่าจะได้ห้าครั้งนะครับห้ารอบนะครับ เพราะรอบที่หกก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยแล้วครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆแล้วนะครับสำหรับการปลูกผักบุ้งหนึ่งครั้งนะครับ สามารถเก็บได้ถึงห้ารอบเลยนะครับ อันนี้เราก็จะพักนะครับ แล้วก็จะเอารากของผักบุ้งนี้ไว้ทำปุ๋ยนะครับ ไว้ปลูก ไม้ดอกไม้ประดับหรือว่าทำอย่างอื่นต่อไปนะครับ ก็ต้องตากแดดให้เขาแห้งแล้วก็ไว้ทำปุ๋ย รถไฟฟ้านะครับ บี ที เอส นะครับ เช้านี้ข้างนอกก็ฝนปรอยๆนะครับ บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะครับ ดอกไม้ต้นไม้ได้รับฝนก็ สดชื่นเลยนะครับ บรรยากาศเช้านี้นะครับที่ทอแสงการ์เด้นนะครับ ของร้าน IMJAI Thaifood ของเรา กล้วยไม้ก็ ชุ่มฉ่ำได้รับฝนนะครับ สำหรับเช้าเช้าวันเสาร์นะครับ อันนี้เป็นผักบุ้งที่เราเก็บไปเมื่อวานนะครับ ก็จะ ขึ้นมาพักแล้วก็ ตากแดดให้แห้งแล้วก็ไว้ทำปุ๋ยนะครับ ไว้ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับ อย่างรากผักบุ้งนี้เราก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ เราก็จะตากแห้งแล้วก็ไว้ทำเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ถ้าใครมีพื้นที่ว่างก็ไว้ปลูกผักปลูกดอกไม้ประดับไว้ ไว้ผักก็ไว้ไว้ทานได้แล้วก็ดอกไม้ก็ไว้ชื่นชมไว้ เป็นส่วนเล็กๆที่เราคอยรีแลกซ์ให้เราได้ สุขภาพจิตดีนะครับเพราะว่าเราอยู่กับดอกไม้ต้นไม้ก็สุขภาพจิตของเราก็จะดีใจเราก็จะแข็งแรงนะครับ ก็สุขภาพกายเราก็จะคอยดีไปด้วยนะครับ เช้านี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนานะครับไว้เจอกันในโอกาสต่อไปนะครับขอบคุณมากนะครับ Thank you so much and see you again นะครับ ありがとうございました。またよろしくお願いします。ไว้เจอกันในโอกาสหน้านะครับขอบคุณมากนะครับทุกคนบ๊ายบายขอให้ทุกคนมีความสุขครับ再见บ๊ายบายครับ